เนื่องในวัน ทำบุญอายุวัฒนมงคล แล้วก็ ปีนี้ก็ เจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วก็ เมื่ออายุมากเข้า เราก็ไม่ประมาทในชีวิต
วิเชียรบ้านทุ่งนี้ วิเชียรบ้านทุ่งนี้
นัตถิปัญญาสมาอาภา ปัญญาโลกัสมิปัจโชโตแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ปัญญาเกิดขึ้นได้ด้วยการสนทนาและการฟัง สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับวิเชียรบ้านทุ่งวันนี้มุ่งหน้ามาที่วัดท่าเสริม อยู่ในเขตพื้นที่ตำบลท่าซอมอำเภอหัวไทรนครศรีธรรมราชนะครับเจ้าอาวาสวัดท่าเสริมแห่งนี้ก็คือท่านพระครูเมธีนวคุณ นะครับเป็นเจ้าวาดวัดท่าเสริมแห่งนี้เป็นเจ้าคณะอำเภอหัวไทรเฉลิมพระเกียรติ ธรรมยุทธ์นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ ก็ เนื่องในโอกาสวันสำคัญของท่านพระครูเมธีนวคุณนะครับในโอกาส อายุวัฒนมงคลของท่านพระครูเมธีนวคุณ ครบรอบเจ็ดสิบเจ็ดปีห้าสิบเจ็ดพรรษานะครับคุณผู้ชมครับซึ่งทุกปีท่านพระครูก็ได้ มอบทุนการศึกษาให้กับลูกๆหลานๆ เด็กนักเรียนในโรงเรียนวัดท่าเสริมแห่งนี้นะครับซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ติดกับเขตวัดนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มีพระคุณเจ้าเจริญ พระพุทธมนต์แล้วก็มีญาติโยมพุทธบริษัท ทั้งหลายนะครับได้นำอาหารหวานคาวมาถวายพระคุณเจ้า แล้วก็ภายใต้ผอ.พัชรพงศ์ คุณชฎาพรทัพเพชรนะครับซึ่งมีความศรัทธาบริจาคทุนนักเรียนในยอดทั้งหมด สองหมื่น บาทนะครับในโอกาสอายุวัฒนมงคล เจ็ดสิบเจ็ด ปี นะครับ ของท่านพระครูเมธีนวคุณนะครับคุณผู้ชมครับ ก็บรรยากาศวัดแห่งนี้สงบร่มเย็น แรกเริ่มเดิมทีก็เป็นวัด ท่าทองแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นวัด ท่าซอมแล้วก็ปัจจุบัน เป็นวัดท่าเสริมนะครับซึ่งเป็นวัดที่ได้รับการพัฒนา นะครับมาเรื่อยๆตามลำดับท่านจะเห็นว่า นะครับ ต้นไม้สวยสดงดงามร่มเย็นนะครับแล้วก็มีพระภิกษุก็ฝาดใบไม้นะครับตกแต่งกิ่งไม้ประมาณนี้เป็นวัดที่สวยงาม ท่านสามารถที่จะมาศึกษาเติมเต็มในเรื่องของภาพพุทธประวัติ นะครับซึ่งจะวาดด้วยฝีมือช่างศิลป์ในอุโบสถหลังเก่าก็จะมีภาพพระพุทธเจ้าตั้งแต่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานภาพพระเวสสันดรภาพทศกัณฐ์ นะครับ หลายๆภาพทีเดียวนะครับสามารถที่จะศึกษาเติมเต็มความรู้ในเชิงพุทธประวัติได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่ชมคลิปวิดีโอคลิปนี้รับส่วนบุญส่วนกุศล แล้วก็ขออนุโมทนาสาธุมายังคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ เป็นไงบ้างครับบรรยากาศ ภูมิทัศน์ โดยรอบของวัดท่าเสริมแห่งนี้นะครับสวยสดงดงาม นะครับ เทคอนกรีต บริเวณวัดหมดเลยนะครับเนื่องจากในช่วงหน้าฝนนี้จะลำบากมากนะครับเมื่อมีงานทอดกฐินทอดพระป่านะครับเมื่อฝนตกหนักก็จะแฉะเปื้อนไปด้วยโคลนนะครับเพราะฉะนั้น ด้วยวิสัยทัศน์ของเจ้าวาดอย่างนี้ก็เลย ได้จัดหาเงินมาพัฒนาเทพื้นคอนกรีตเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับญาติโยมที่มาร่วมทำบุญนะครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็นวัดที่ได้รับ ยกระดับพัฒนาสวยสดงดงาม และก็เป็นสถานที่น่าจะศึกษาเติมเต็มความรู้ในส่วนของพุทธประวัตินะครับคุณผู้ชมครับ
ติมาราติเรกมปิโยจิตสัมภติ